เรามาดูร้านต่อไปกันเลยนะครับ เป็นร้านเกี่ยวกับการวาดภาพสัตว์เลี้ยงด้วยสีน้ำครับ สัตว์เลี้ยงในที่นี้ก็จะเป็นหมาแมวนะครับ ก็อาจจะมีภาพมาให้ หรือถ้าเกิดว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงที่คุณรักมากๆ อยากจะมาทำเป็นรูปภาพเป็นโปสการ์ดเป็นภาพขนาดใหญ่ ก็ลองเอามาให้ร้านนี้ดูได้ครับ เขาจะวาดโดยใช้สีน้ำ เป็นภาพไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่เลยครับ ราคาก็คงจะต่างๆกันนะครับ กับขนาด อาจจะเป็นภาพทั้งตัวหรือซูมเฉพาะหน้า ลองมาดูกันครับ อันเนี้ยที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยจะเป็นการซูมเฉพาะหน้าของแมวเลยครับใหญ่ๆเลย ผมว่าผมดูใกล้ๆก็เหมือนนะ ถือว่าฝีมือดีเลยทีเดียวครับ ซูมภาพขนาดใหญ่แล้วยังวาดได้เหมือน ฝีมือมากๆครับ ยังไงถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่ตัวเองชื่นชอบ ลองมาให้ร้านนี้วาดเป็นแกลเลอรี่สัตว์เลี้ยงของตัวเองก็ได้ครับ